โมเมนต์นะฮะเวลามันชื่อโมเมนต์ เผ็ดที่สุด ธรรมดาเนี่ยเขาจะมีพริกแค่ประมาณเต็มที่หกช้อนแต่นี้เราขอไปเขาคือสิบช้อน
เรามาลุยราเมงที่โคตรเผ็ดกันนะฮะที่เราสั่งแบบเผ็ดสูงสุดไปเท่าที่ร้านจะมีนะฮะ
ครับ สอง
เขาใส่กี่ช้อนครับวันนี้
อันนี้ห้าครับปกติใส่ได้แค่สามครับ
อันนี้ห้าปกติสามผมขอห้าครับไป
ครับผม
ห้าช้อนอ่ามาสาม สี่ ห้าคือที่ใส่เพิ่มไปนะฮะธรรมดาต้องเป็นสามคือสูงสุดคือสามแต่เราขอเป็นห้า
ครับผม ครับผม ครับ
เท่ากับว่าธรรมดาคือหกแต่วันนี้เราได้สิบนะฮะอ้าวมา สาม สี่ โอ้โหห้า
มีแต่พริกเลยครับ
นี่คือเผ็ดสุดแล้วใช่ไหมฮะอันนี้โอ้โห
ใช่ครับ ไม่เคยมีใครกินครับผม
โอเคมาจัดครับธรรมดาสามเรากดไปห้า อันนี้คือพริกอีกห้าช้อนคือข้นมากน่ากลัวเฮ้ย
เผ็ดจัดเลยครับอันนี้
เผ็ดจัดประหลัดบอกกันนะฮะอันนี้ครับอันนี้คือน้ำมันพริกใช่ไหมฮะ
ลายอยู่ใช่ครับผม
เอาตามด้วยน้ำมันพริกเข้าไปอันนี้เป็นเมนูโคตร special เผ็ดของร้านนี้เลยนะฮะโมเมงนะฮะโคตรเผ็ด
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านราเมนอิชิคาระนะคะซึ่งจะมากินราเมนที่เผ็ดที่สุดของที่ร้านนี้นะจ๊ะแล้วตอนนี้เราเหมือนเป็นไทยหนึ่งเดียวในร้านนี้นะคะนอกเหนือโต๊ะอื่นนี่คือเป็นญี่ปุ่นหมดเลย
ครับ อืม
เปิดทีวีญี่ปุ่นด้วย
เขา อืมมา
บรรยากาศญี่ปุ่นเวอร์
ตอนนี้มีของยักษ์เยอะมากนะฮะมีทั้งนี่คาราเกะยักษ์จานนี้ยี่สิบชิ้นก็มีโตๆจุกๆไปนี่อาจกินไปหน่อยละ
เคอรี่ยักษ์ก็มี
อืมแล้วอันนี้มาที่นี้เลยนี่คือโมเมนต์นะฮะเป็นราเมนที่โมเมน เผ็ดที่สุด ธรรมดาเนี่ยเขาจะมีพริกแค่ประมาณเต็มที่หกช้อนแต่นี้เราขอไปเขาคือสิบช้อนเต็มๆเรามาลุยกันซึ่งไม่เคยมีใครทำได้ไม่เคยมีใครกินของของร้านนี้แบบนี้เลย
เป็นครั้งแรกที่เขาทำแบบสิบช้อนนะคะ
มา อื้อหื
แต่พริกมันดูข้นมากนะทุกคน
อ คนจริงๆสุดๆ
แล้วจะมีซาวด์แทร็กญี่ปุ่นได้ยินคลอคลอด้วยนะคะ
ตาประกอบไปด้วย
คลิปนี้เราอาจจะแบบไม่กล้าพูดเสียงดังมากนะคะ
โอ้ โมเมนต์ สิบช้อนมา อือหือ โอ้ ร้อนมากๆ
อืมกินไก่ก่อนไหมล่ะ
ไปเส้นเลยลุยครับ
อันนี้คุณสั่งเส้นเพิ่มเส้นเหรอทำไมเยอะงี้ ปกติแล้วเหรอ
อืม
โอ้เยอะเชียว
อืม หนุบมากเลยดิ
เออแต่ว่าดีกินไปแล้วหนึ่งชามนะคะแบบไซส์ small
น้องครับขอเมนูหน่อยครับขอเมนูครับดูโมเมนต์ก่อนตัวนี้อ่านี่
เส้นหนึบดีมาก
แบบนี้คือเผ็ดสุดเขาแล้วนะฮะและเพิ่มความเผ็ดได้อีก นี่เขาบอกแบบนี้อ่าเพิ่มค่าเสียหายตามนี้นะฮะ
อืม เผ็ดเผ็ดนรกแต่เรากินเผ็ดกว่านรกอีกใช่ไหม
เราเผ็ดแบบโอ้โหแบบสุดนรกแตกไปเลยอันนี้คือคูณเข้าไปเลยแต่เขาวางไว้สามเท่า
อืม ก็มาเลือกความเผ็ดที่ต้องการกันได้
อือหือลุยครับ อืม อืม
เส้นหนึบหนับและยาวมาก
หยบมาก
แล้วนอกจากเส้นเขามีอะไรอยู่ในนี้ หมูเหรอเต้าหู้
เต้าหู้
ไม่อยากกินเต้าหู้อ่ะ
ผัดผัดผัดผมว่าอาจจะหมายให้หน่อยนึง
แบ่งมาก่อนแบ่งใส่จานไว้นู่นจาน
อ่ะ อืมใส่จานไว้โอเคครับ
โอเค แล้วก็หมูหรือไก่หรืออะไร
หมูฮะหมูสุกรสุกรอุดูอีท
หม
หมูอุดอีท
กุดอี
อือหือดูควัน ลุยครับ อืม อืม ไม่เผ็ด ใส่เพิ่ม
เออ จริงๆพริกญี่ปุ่นนะก็สำหรับว่าดีอะเวลาใส่เพิ่มคือเผ็ดแล้วนะแต่โอป้าบอกว่าพริกญี่ปุ่นมันไม่เผ็ด
ญี่ปุ่นให้แค่กลิ่นหอม เพื่อความแซ่บ
ให้แค่กินโธ่
ใช่อุ้ย
สงสาร
ตอนซุดไม่ไม่โดนตอนคนกลับโดนโดนโดนเสื้อ
สง สงสารพริกเลย
สบายละ
อือหือมา โมเมนต์ของเรา เฮ้ยอัดพริกเข้าไป เป็น challenge ที่มันจริงลุยครับ
มันเริ่มเผ็ดหรือยังอะหน้าเธอนิ่งมาก
ลอง
ใครมาลองก็แท็กให้เราดูนะฮะ
อืม โอ้โห
และเผ็ดนรกที่เราให้เห็นดูในเมนูเมื่อกี้นะคะก็คือหกช้อนแต่นี้เราขอสิบช้อนบ้าจริง
ดีครับ อืม อืม หัวหลันแหลมแซ่บมาก อือหือสดน้ำด้วย
และสำหรับใครที่ไม่กินถั่วงอกแบบว่าดีนะคะนะเขาก็จะมีราเมนอื่นๆ
อืม
ที่ไม่มีถั่วงอกก็มี
ที่ไม่เผ็ด
ก็มาเลือกเอาเขามีราเมงหลายอย่างนะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเมนูยักษ์เยอะมากอย่างไก่คาราเกะอันนี้ก็เริ่มที่
ใช่
ยี่สิบชิ้นเป็นออเดิร์ฟนะคะสำหรับวันนี้
อืม
แล้วก็เคอรี่จานยักษ์
อืม
เคอรี่จานยักษ์โอป้าเคยมาถ่ายแล้วเนาะใช่ไหม
ยัง
อ๋อยังเหรอ
ยัง
อุ้ยฉันมากับใครอุ๊ ไม่ไม่เคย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 
เมื่อครั้งแล้วเรามาถ่ายนี่แต่หกช้อนไง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคอ๋อฉันมาเองฉันมาเองแต่ว่าไม่ใช่เคอรี่
วันนี้หกช้อนแต่วันนี้ใช่แต่มาเธอมากับฉัน
อ๋อโอเคจ้ะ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 
เธอจะไปกับฉันหรือว่าจะอ๋อ
พอเพลงเนี้ยเด็กรุ่นเนี้ยไม่รู้จัก
โอเคลุยครับ อืม พริกลืมเลย อร่อย
อ่ะให้ดูพริกนะคะ
ถามว่าเผ็ดไหมคนธรรมดาเผ็ดแน่นอนแล้วบอกว่ามันเป็นพริกเยอะแต่ว่ามัน
ใช่แต่ว่าหน้าเธอเริ่มแดงแล้วนะมันเผ็ดร้อนเหรอ
มันเออ มันร้อนมันไม่เหม็นพริกแต่ว่าแล้วก็มันไม่เหม็นพริกแล้วอร่อยด้วย
ไม่แต่ไม่หน้าเธอแดงเพราะว่า
ความร้อนอยู่ในตัวไง
เออนั่นแหละดิเธอกินน้ำหน่อยไหมล่ะ
ลุยครับ
ไม่กิน จ้ะแล้วแต่ได้แหละ
อือหือ
เลือกความเผ็ดที่ตัวเองไหวนะเพราะอย่างบางคนกระเพาะแต่ละคนมันรับได้ไม่เหมือนกันเนาะอย่างอปป้านี่คือรับได้แบบ ขั้นสูงสุด
ลุยครับ อืม
เขาให้เยอะอยู่นะ
เยอะถ่ายในครัวตอนเขาทำอ่ะ โคตรน่ากินเลย
เฮ้ยแต่หน้าเธอแดงมากใช่ไหม
ปากเริ่มร้อนๆแต่แซ่บดี
เออเธอต้องเริ่มร้อนแล้วล่ะ
เยอะ
เพราะแก้มเธอแดงหมดแล้ว แก้มเธอแดงกว่าฉันแล้วตอนนี้
โมเมน
ตอนนี้สิ่งที่ไม่แดงคือหน้าผาก นอกนั้นแดงหมดแล้วทำยังไง
เขินเธอหรือเปล่า
พอ
ตอนนี้ญี่ปุ่นที่ร้านทัวร์ อือหือ
เราเลยไม่กล้าพูดเสียงดังเลยอ่ะเพราะว่ามีแต่คนญี่ปุ่น พูดเสียงเบา ยังไงคะคุณ
อร่อยเริ่มเผ็ดเบาๆแล้วอ่า
เออใช่น้ำตาเธอเริ่มเหมือนจะน้ำตาจะมา
มันร้อนอ่ะ
อ๋อมันร้อนนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้เกิดจากความเผ็ดเกิดจากความร้อนล้วนๆนะคะ
ร้อนเจอเผ็ดได้ไง
อร่อยมันคือความอร่อยร้อนเจอเผ็ด
อืม อืม
คือความเผ็ดร้อน
ใช่เออดู
เนี่ยคนญี่ปุ่นเขามาอีกแล้วอ่ะมีแต่คนญี่ปุ่น
เหนือแล้วมา
เหงื่อเริ่มมามาเถอะเพราะจะหมดชามละ ยังไม่ได้มานี่พริกจะเสียใจละ
เต้าหู้เต้าหู้
พริกอุตส่าห์รวมตัวกันสิบช้อน กินจนจะหมดชามเหงื่อเพิ่งมาแล้วเชื่อไหมว่าที่มาเนี่ยไม่ใช่เพราะเผ็ดนะเพราะร้อน
อืม ใช่
แต่มันคงมันมันคงร้อนอยู่ในร่างกายเธอนะเพราะหน้าเธอแดง
อืม
อืม
อืมเต้าหู้อ่อนดีดี
โอ้โห อันนี้ แบ่งมาให้พอดีนะคะโอ้โหสองชิ้น
อ่าอ่าเดี๋ยวให้วดีชิมสี่ชิ้นเลยอ่าอ่า
อ๋อสี่ชิ้นเหรอ
อ่า หาไม่รักกันอืม
พอฟ้องออกสื่อมันให้เพิ่มเป็นสี่ชิ้น ส่วนที่แดงที่สุดตอนนี้คือปาก
อืม
ถ้าไม่นับนาฬิกาที่ใส่อยู่นะคะ ก็จะเป็นปาก
อืม วันพีซนะฮะลูฟี่นะครับ limited นี่สิบปีเพิ่งเอามาใส่
อืม อืมมีทานอยู่หรือเปล่าก่อน
ผ่านมีอยู่ฮะทนมากรุ่นนี้ อืม อันจริงอันนี้ครับครับครับถ้าเราเอา
เออแต่เธอยังดูนิ่งมาก แค่มีความหน้าแดงปากแดงแค่นั้น
บียอนไปเรื่อยๆอืม
คำสุดท้ายยัง
ใกล้ละจริงๆโมเมนต์ตั้งชื่อเหมือนกับโมเมนต์นะเป็นโมเมนต์แห่งความเผ็ด
อือหือ
ดูฮะ
ฉันว่าเขาต้องมีคำแปลแหละเธออย่าไปแปลภาษาญี่ปุ่นให้เขาเลย
อืมสุดท้าย
คำสุดท้ายท้ายสุดนั่นนะคะในครัวเขาออกมาแอบมองด้านหลังว่าเผ็ดไหมวะ
ลุยฮะ
เขากำลังลุ้นอยู่เพราะเผ็ดสุดที่เขาเคยทำนะที่เขาบอก
อืม
เดี๋ยวเธอเดินไปบอกเขาหน่อยว่าเผ็ดไหมเขาลุ้นอยู่ข้างหลังเธอ เขาอยากรู้ว่าเธอเผ็ดหรือเปล่า
เรียบร้อยเฉียบที่คุณมาก
อ่ะไปบอกเขารายละเอียดร้านอยู่ในแคปชั่นนะคะทุกคน